อนิจจาช้างไทยอดีตเคยยิ่งใหญ่ช่วยกู้ชาติปัจจุบันอนาถเร่ร่อนขายขอทานเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมสัตว์ใหญ่ตามธรรมชาติควรอาศัยอยู่ในป่าแต่ปัจจุบันนี้ช้างถูกนำมาอยู่ในเมืองคอนกรีตรถลามากมายผู้คนขวักไขว่ และทำท่าจะเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขไปซะแล้ว ปัญหาช้างเร่ร่อนไม่ใช่เรื่องสวัสดิภาพและการทารุณสัตว์เท่านั้น เรื่องนี้เคยถูกสืบสวนโยงใยไปถึงปัญหาการลักลอบค้าช้างป่ามาแล้วด้วย จังหวัดสมุทรสาครเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดของภาคเจ็ดมีระยะห่างจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยประมาณสามสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นและมีกลุ่มช้างเร่ร่อนออกตระเวนขอทานทุกอำเภอของจังหวัดผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจตระเวนข่าวภาคเจ็ดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตามคำร้องเรียนของประชาชนผู้พบเห็นช้างมาเดินขอทานในพื้นที่ดังกล่าวภาพที่ปรากฏก็พบว่าช้างจำนวนหลายเชือกด้วยกันออกเดินขอทานตามท้องถนนและสถานบริการเช่นร้านอาหารร้านหมูกระทะและแหล่งชุมชนเรียกร้องความสงสารเพื่อแลกกับเงินที่จะซื้ออาหารที่คนนำช้างมาเดินเร่ร่อน อำเภอเมืองและอำเภอกระทุ่มแบนสองอำเภอนี้จะมีจำนวนมากกว่าเรียกว่าเดินกันกวักไขว่เพื่อหาเงินจากผู้ที่สงสารช้างเนื่องด้วยนิสัยคนไทยเป็นคนมีน้ำใจมีความสงสารและรักช้างมาแต่ไหนแต่ไรคนเลี้ยงช้างบางคนนำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนโดยบอกว่าอายุลูกช้างประมาณหนึ่งขวบมาเดินขอทานเพราะแม่ช้างตายไปแล้วตนจึงต้องนำออกมาเร่ร่อนเพื่อหาเงินซื้อนมให้ลูกช้างผู้สื่อข่าวหวังว่านั่นเป็นเพียงคำพูดเพื่อหวังสร้างความสงสารเท่านั้นส่วนเท็จจริงจะเป็นอย่างไรผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยนะครับ
อายุเท่าไหร่
ปีหนึ่งครับหาแม่จ้ะ
กำพร้าแม่ด้วย แม่เป็นอะไรตาย แม่เป็นอะไรตาย
แก่แล้วครับ
อ๋อแก่ โอ้ ร้องหน่อยร้องหน่อย
เขาแก่แล้วจ้ะเขาแก่แล้ว
ร้องหน่อยร้องหน่อย
เด้อป๊า
ลูกช้างเชือกนี้จะเดินอยู่ที่ถนนเอกชัยใกล้วัดโพแจ้ ตามธรรมชาติแล้วช้างจะสายตาไม่ดีในตอนกลางคืนเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งหลายหนปัญหานี้ผู้นำในระดับท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งในจังหวัดระดับภาคหรือรัฐบาลควรจะเอาจริงเอาจังแก้ไขปัญหาการนำช้างเข้ามาเร่ร่อนขอทานในเมืองเสียทีไม่ควรปล่อยให้ใครหน้าไหนเอาช้างมาทรมานเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มและไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆมูลนิธิอีกมากมายเงินอุดหนุนโครงการ งบประมาณทั้งหลายเป็นเพียงไฟไม่ฟางเท่านั้นข่าวช้างตกมันเกรี้ยวกราดอาละวาดทำร้ายผู้คนทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บมีมาแล้วหลายครั้ง กันไว้ดีกว่าแก้ ให้เขาอยู่ในที่ของเขาและคำนึงถึงสวัสดิภาพของช้างสุดท้ายนี้อยากจะฝากให้ทุกฝ่ายช่วยกันนำช้างกลับป่าใหญ่อย่าให้ใครนำช้างมาทรมานในเมืองคอนกรีตอีกต่อไป โอ้โหเย่ เฉพาะกิจตะเวนข่าวภาคเจ็ดถ่ายภาพและเรียบเรียงข่าว ตระเวนข่าวภาคเจ็ดรายงาน